สวัสดีค่ะ สำนักงานแรงงานไทย ณ กรุงโซล เกาหลีใต้ ขอนำเสนอพอดแคสต์ ฟังเถอะ อยากเล่า เรื่องราวดีๆที่แรงงานไทยควรรู้ โดยพี่ตุ้มอทปค่ะ พอดแคสต์ อี พี แรกของเราขอเปิดตัวในโอกาสวันแรงงานสากล หนึ่ง พฤษภาคม คศสองพันยี่สิบ นะคะ ซึ่งวันนี้ขอเริ่มต้นที่เรื่องราวของชอนแทอิน วีรบุรุษแรงงานเกาหลีใต้ค่ะ ที่เขาพลีชีพโดยการจุดไฟเผาตัว เพื่อเรียกร้องสิทธิพื้นฐานของแรงงาน จนทำให้เกาหลีใต้ได้บังคับใช้กฎหมายแรงงานอย่างจริงจัง มาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ตามข้อมูลที่นำมาจากเพจ Facebook นะคะ เอะอะก็เกาหลีบอกว่า ชอนแทอินเกิดเมื่อคศหนึ่งเก้าสี่แปด ที่เมืองแทกู แต่เมื่อเกิดสงครามระหว่างเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ขึ้น ครอบครัวของเขาก็ย้ายมาอยู่ที่เมืองปูซาน ชอนแทอินเรียนจบแค่ป สี่ ค่ะ เพราะพ่อเขามีหนี้สินที่เกิดจากธุรกิจที่ถูกฉ้อโกง ต้องลาออกจากโรงเรียนมาช่วยครอบครัวหาเงิน โดยเริ่มจากหาของมาขายค่ะ ตอนอายุ สิบเจ็ด ปี ชอนแทอินไปสมัครงานที่โรงงานตัดเย็บผ้าในตลาดพยองฮวา แถวทงแดมุนนะคะ ช่วงนั้นเกาหลีใต้กำลังพัฒนาด้านเศรษฐกิจ ทำให้ธุรกิจในโรงงานขนาดเล็ก และก็ขนาดย่อมๆเกิดขึ้นมาเป็นจำนวนมาก ขณะนั้นชอนแทอินมีตำแหน่งเป็นถึงหัวหน้าของโรงงานตัดเย็บเสื้อผ้าเลยนะคะ แต่เขาก็เห็นความยากลำบากของเพื่อนร่วมงาน ที่เขารู้สึกรับไม่ได้ เช่น คนงานบางคนเป็นเด็กอายุ สิบสามถึงสิบเจ็ด ปีเท่านั้น ทำงานกันนานต่อเนื่องเพื่อแลกกับค่าแรงอันน้อยนิด ทำงานกันทุกวัน วันหนึ่งไม่ต่ำกว่า สิบสี่ ชั่วโมง และก็ไม่มีวันหยุดด้วย ซึ่งต้องทำงานกันอย่างเบียดเสียดภายใต้พื้นที่เล็กๆของโรงงาน ที่อากาศไม่ถ่ายเทเท่าที่ควรค่ะ มีอยู่มาวันหนึ่งเพื่อนร่วมงานหญิงถูกไล่ออกเนื่องจากปอดมีปัญหา เขาจึงตระหนักว่าต่อให้เขาขยันทำงานแค่ไหน ถ้าวันใดเขาหมดประโยชน์ก็คงโดนไล่ออกอยู่ดี จนปีคศหนึ่งเก้าหกแปด เขาได้อ่านหนังสือกฎหมายพื้นฐานแรงงาน ทำให้พบว่าที่ผ่านมาเขาโดนเอาเปรียบมาโดยตลอด และในปีต่อมาเขาจึงก่อตั้งกลุ่มบาโบ หรือแปลตรงๆก็คือกลุ่มคนงี่เง่า เพราะที่ผ่านมามีกฎหมายพื้นฐานแรงงาน แต่คนทำงานกลับไม่รู้เรื่องนี้เลยค่ะ ซึ่งในกฎหมายพื้นฐานแรงงานขณะนั้นระบุว่า ทำงานวันละแปดชั่วโมง ต้องได้หยุดงานอย่างน้อยหนึ่งวันต่อสัปดาห์ เขาก็เอากฎหมายฉบับนี้ไปบอกกับเพื่อนร่วมงาน พอเรื่องนี้รู้ไปถึงหูของเจ้าของธุรกิจในตลาดพยองฮวา เขาก็ถูกไล่ออก แล้วก็ไม่มีที่ไหนในตลาดรับเขาเข้าทำงานอีกเลย จนเขาต้องย้ายไปทำงานที่โรงงานอื่นแทน เมื่อเดือนกันยายนปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เขากลับมาที่ตลาดพยองฮวาอีกครั้ง แล้วก่อตั้งกลุ่มซัมดงขึ้นมา เพื่อกระจายข่าวสารแรงงานและเรียกร้องสิทธิที่แรงงานควรจะได้ แต่ผู้ประกอบการเจ้าของโรงงานต่างๆ ไม่มีใครสนใจเขาเลยค่ะ และเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เขากับพรรคพวกจึงรวมตัวกันประท้วงที่ตลาดพยองฮวา แต่ตำรวจก็มาปราบปรามการชุมนุม ซึ่งชอนแทอินก็พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อเรียกร้องสิทธิ แต่ก็ไม่มีใครเข้าใจแม้กระทั่งตำรวจก็ยังมาห้ามปรามค่ะ เขาจึงตัดสินใจจุดไฟเผาหนังสือ กฎหมายแรงงานเล่มนี้ไปพร้อมๆกับตัวเขาเลย ขณะที่ร่างกำลังถูกเผา เขาตะโกนออกมาว่า โปรดทำตามกฎหมายแรงงาน เราไม่ใช่เครื่องจักร การพลีชีพของชอนแทอินในวันนั้นนะคะ ทำให้แรงงานเริ่มตระหนักในสิทธิของตัวเองที่ควรจะได้รับการคุ้มครอง และคนก็เริ่มสนใจเกี่ยวกับกฎหมายพื้นฐานแรงงานมากขึ้น ที่ผ่านมาแม้เขาจะทำงานหนักยิ่งกว่าเครื่องจักร แต่ชอนแทอินก็ยังเขียนบันทึกไดอารี่ ตอนหนึ่งของไดอารี่เขาเขียนว่า ทุกวันตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าทุ่ม ต้องตัดเย็บผ้าตลอด สิบห้า ชั่วโมง มันทรมานเหลือเกิน ปวดเอว ฝ่ามือมีเลือดซิบๆ ทั้งมือและขาที่ไม่ได้พัก เจ็บจนอยากตาย ปัจจุบันนี้นะคะ มีรูปปั้นของชอนแทอินตั้งอยู่แถวตลาดทงแดมุนค่ะ มีพิพิธภัณฑ์ชอนแทอิน ตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสิบเก้า ใกล้ๆกับสถานีอือจิโรซัมกา เพื่อเป็นเกียรติแก่เขา และบอกเล่าการเรียกร้องสิทธิของแรงงานเกาหลีในอดีต นอกจากนี้ค่ะ เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ก็ได้มีการสร้างภาพยนตร์เกาหลีที่เกี่ยวกับชีวิตของนายชอนแทอินด้วยค่ะ แม้จะผ่านมาเกือบ ห้าสิบ ปีแล้วนะคะ โปรดอย่าลืมชอนแทอิน วีรบุรุษแรงงาน และขอขอบคุณผู้ใช้แรงงานทุกคน ผู้อยู่เบื้องหลังพัฒนาการทางเศรษฐกิจของเกาหลีใต้ และทุกประเทศในโลกนี้ค่ะ ติดตามรับฟังพอดแคสต์ ฟังเถอะ อยากเล่า เรื่องราวดีๆที่แรงงานไทยควรรู้ จากสำนักงานแรงงานไทยณกรุงโซลได้ใหม่ ใน อี พี ต่อไปแล้วพบกันค่ะ